สวัสดีสวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือครับ
ครับผมเป็นไงบ้างครับการเตรียมตัวฟิตซ้อมไฟนี้
ก็เตรียมก็ชกเสร็จไฟนั้นก็พักประมาณ อาทิตย์หนึ่งแล้วก็ซ้อมต่อเลยครับ
อืมโอ้โห
ไม่ได้ไปไหนอยู่ค่าย
หลังจาก แพ้ไฟที่แล้วก็คาใจไหม
ก็คาใจอยู่ครับ
ขึ้นมานี่เป็นต่อ ค่อนข้างแพงเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ไปโดนลูกลูกลูกนับโดนลูกเตะก้านคอ
ใช่ครับ
หลังจากนั้นเราก็พยายามจะเร่งเร่งเร่งขึ้นมาทำท่าเหมือนจะแซง
ก็เร่ง เร่งขึ้นมาแล้วก็มีไป ผ่อนอยู่ปลายยกสี่นิดนึงครับ
อืม
แล้วราคาก็เลยข้ามไปฝั่งนู้น
อืม
ตอนแรกราคาราคามาฝั่งเราแล้ว
อ๋อ
ก็เลย ไปผ่อนนิดนึงแล้วราคาเลยข้ามไปเรายกห้าก็มาเดินทำได้นิดนึงแล้วก็ออกมาเต้นครับ
อืมสุดท้ายครบห้ายกกรรมการไม่ให้เราชนะ
ใช่ครับก็แพ้ไปสองต่อหนึ่งเสียง
สองหนึ่งหนึ่งวันนี้มีโอกาสแก้มืออีกครั้งหนึ่งครับมันมีการชิงแชมป์ด้วย
ครับผม ครับ
หนึ่งร้อยร้อยยี่สิบหกปอนด์
ร้อยยี่สิบหกปอนด์
เป็นไงบ้างครับมั่นใจไหมหลังจากไฟต์ที่แล้วโดนลูกเตะก้านคอหลายครั้งมากครับ
ก็มั่นใจครับก็แก้ผมก็ พยายาม ไม่ให้มือตกการหล่นครับก็อย่าไม่ประมาท
ทีมงานทีมงานก็เตรียมแก้ลูกนี้โดยเฉพาะลูก
ครับผม
ลูกเตะก้านคอของเพชรรุ่งเรืองใช่ไหมครับ
ครับ
มีลูกลูกไหนที่ที่เสริมมาอีกไหมครับนอกจากลูกการแก้การเตะก้านคอครับ
ก็มีเสริมทุกลูกครับ ก็เสริมอาวุธให้มันหลากหลายขึ้นอะไรประมาณนี้
โดยโดยเฉพาะอะไรเราเน้นอะไรไฟนี้เราเน้นอะไรเป็นพิเศษครับ
ก็จะเน้น จังหวะเตะจังหวะต่อยครับ เสริมลูกเตะลูกต่อยให้มัน ให้เยอะขึ้นครับ
คือว่าไฟนี้นี่ลูกพลาดโดนก้านคอไม่น่ามีนะครับ
ก็ไม่น่าจะมีแล้วครับ
อืมความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับไฟนี้
ก็มั่นใจมากครับไฟนี้ก็ซ้อมเตรียมตัวดีก็
อ่ะถามมวยดิ
มีความมั่นใจเต็มร้อยครับ
อืม มีกังวลอะไรไหมอาวุธของเพชรรุ่งเรืองครับ
ก็
เอาจะถามว่าไงมั่ง
มีกังวลเรื่องรูปร่างครับก็เราจะเสียเปรียบรูปร่างแล้วก็เสียเปรียบเวทหน่อยครับ
เสียเปรียบรูปร่างเสียเปรียบเฟรมเลย
ครับ
ร้อยยี่สิบหกปอนด์เป็นไงบ้างครับ
ร้อยยี่สิบหกปอนด์ผมก็สบายสบายครับ
สบายสบายครับในอดีตที่ผ่านมาเราเคยเป็นแชมป์อะไรมาบ้างครับ
ก็มีร้อยแปดปอนด์ช่องเจ็ดสีร้อยแปดปอนด์ประเทศไทยแล้วก็ร้อยสิบสองปอนด์ลุมพินี แล้วก็ร้อยสิบสองปอนด์ช่องเจ็ดแล้วก็ร้อยสิบแปดปอนด์ลุมพินีครับ
โอ้โหจำแทบไม่ได้เลยพี่พูดมาเมื่อกี้นี้
สี่เส้น
สี่เส้นใช่ไหมครับ
ห้าเส้น
ห้าเส้นไฟนี้เป็นเส้นที่หกใช่ไหมกับการ
ห้าเส้น
ถ้า
ที่
ไฟนี้ เอาชนะได้ก็เป็นเส้นที่หก
อืมวันไฟนี้นี่เปลี่ยนสีเสื้อใหม่ด้วย
ใช่ครับเปลี่ยนเป็นสีเสื้อเป็นออัจฉริยะครับ
มีอาชีพไม่ต้องพูดถึงเลย
ก็ตอนนี้ถ้า คว้าแชมป์ได้ก็มีอาชีพหนึ่งแสนบาทครับ
หนึ่งแสนบาทนี่ขั้นต่ำ
ครับผม
อาจจะมากกว่านี้
ก็ใช่ครับ
ในอดีตที่ผ่านมานี่เราเคยโดนเตะก้านคอกี่ครั้งครับกี่คนครับโดนใครบ้างจำได้ไหม
มี มีเคยโดนปืนกลเตะก้านคอน็อกมาไฟ
อ๋อไฟนั้นที่ลุมพินี
ใช่ครับ
แล้วก็มาโดนเพชรรุ่งเรือง
ครับ
แค่สองคนใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนั้นก็ไม่เคย
ใช่ครับ
อืม ในมุมมองของคมเพชรนี่ คิดว่าไฟนี้นี่สามารถจะน็อกเพชรรุ่งเรืองได้ไหม
ก็ ก็ รอดูสถานการณ์เอาครับเพราะว่าเขาก็จะแก้แก้กันลูกเตะขาลูกต่อยหมัดของเราไปครับ
อืม
ก็รอดูถ้ามีโอกาสก็ ถ้ามีโอกาสผมก็เอาแน่ครับ
อืมถ้ามีโอกาสก็เอาแน่เหมือนกัน
ใช่ครับ
คมเพชรน้ำหนักไปปล่อยกิโลครับ
น้ำหนักปล่อยๆประมาณหกสิบกิโลครับ
หกสิบหกสิบกิโลร้อยยี่สิบหกนี่เป็น ไฟที่เราชกร้อยเท่าไหร่
ไฟที่แล้วร้อยยี่สิบเจ็ด
ร้อยยี่สิบเจ็ดไฟนี้บีบลงมาปอนด์หนึ่งเป็นไงมันเหนื่อยไปหรือว่ามันใหญ่ไปไหมเล็กไปไหม
ก็ร้อยยี่สิบหกสำหรับผมใหญ่ไปครับก็มันสบาย
ใหญ่ไปเราบีบต่ำสุดได้เท่าไหร่ครับ
น่าจะประมาณร้อยยี่สิบสอง
ร้อยยี่สิบสองชกได้อยู่นะ
ร้อยยี่สิบสองน่าจะ หืดๆหน่อยแต่ว่าก็ทำได้
อ๋อ อ๋อร้อยยี่สิบสองก็ตึงๆแต่ว่าต่ำสุดก็ยังชกได้อยู่ครับ
น่าจะได้ ครับ
วันนี้ไฟนี้ชกร้อยยี่สิบหกก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ก็ไม่มีปัญหาครับ
ก่อนที่จะชกเป็นผู้นำรายการครับฝากถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ที่จะติดตามเชียร์เราที่นี้หน่อยครับ
ก็ฝากถึงแฟนคลับ เอฟ ซี คมเพชรครับก็ไฟนี้ผมเตรียมตัวมาเกินร้อยครับก็จะ เอาแชมป์ร้อยยี่สิบหกปอนด์ช่องเจ็ดสีไปฝาก เอฟ ซี ให้ได้ครับ
ครับผมขอให้โชคดีครับน้องครับผมคมครับ